ผนังกันเสียงกับผนังดูดซับเสียงแตกต่างกันอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมโอจากช่อง Living Something วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผนังกันเสียงและผนังดูดเสียงมันมีความแตกต่างกันอย่างไรและเราจะเลือกใช้ผนังแบบไหนเพื่อป้องกันเสียงจากเพื่อนบ้านไม่ให้รบกวนรวมถึงในกรณีที่เราต้องการก่อสร้างห้องโฮมเธียเตอร์หรือห้องซ้อมดนตรีเราควรใช้ผนังแบบไหนในการป้องกันเสียงไม่ให้ไปรบกวนเพื่อนบ้านเรามาดูตัวแรกก่อนนะครับก็คือในกรณีที่เราใช้ตัวผนังกันเสียงผนังกันเสียงเนี่ยเราใช้ในกรณีที่เราป้องกันเสียงนะครับจากเพื่อนบ้านที่อาจจะมีความเสียงดังนะครับเปิดเพลงเสียงดังหรือทำกิจกรรมอื่นๆเสียงดังเนี่ยไม่ให้เข้ามารบกวนเราที่อยู่ภายในบ้านนะครับในกรณีนี้เนี่ยจะพบกันได้บ่อยมากเลยนะครับสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์หรือในส่วนของพื้นที่ที่มีกำแพงติดกันไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะครับหรือแม้กระทั่งบ้านเดี่ยวเองเนี่ยก็เกิดปัญหานี้ได้นะครับถ้าเพื่อนบ้านของเรานั้นเปิดเพลงเสียงดังนะครับหรือทำกิจกรรมที่มีความเสียงดังและรบกวนสมาธิทำให้เราไม่สามารถทำงานได้หรือไม่สามารถที่จะพักผ่อนนอนหลับได้นั่นเองซึ่งผนังกันเสียงนะครับเขาสามารถป้องกันได้สองรูปแบบนะครับคือป้องกันไม่ให้เสียงจากภายนอกเข้ามาภายในบ้านแล้วก็ป้องกันเสียงจากภายในบ้านไม่ให้ออกไปข้างนอกโดยเราจะใช้วิธีการสร้างผนังเบาขึ้นมานะครับอีกหนึ่งชั้นแล้วในผนังเบาเราจะบรรจุหรือว่าติดตั้งวัสดุกันเสียงนะครับซึ่งเขาจะมีคุณสมบัติในการกันเสียงไม่ให้ทะลุออกไปจากห้องหรือว่าเข้าห้องได้นะครับพูดง่ายๆนะครับวัสดุนี้เขากันเสียงจากภายในไม่ให้ออกกันเสียงจากภายนอกไม่ให้เข้าโดยปกติเราจะใช้วัสดุกันเสียงนะครับซึ่งในท้องตลาดเองเนี่ยมีหลายรูปแบบเลยนะครับอย่างเช่นที่เราแนะนำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวัสดุกันเสียงของ SCG นะครับเป็น Silent รุ่น Sound Block ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นวัสดุที่เป็นรูพรุนนะครับหรือเรียกว่าเป็น Open Wall เมื่อเสียงวิ่งผ่านตัวกระทบตัวฉนวนนะครับตัวเสียงเองก็จะถูกแปลเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนซึ่งเกิดจากการเสียดสีของพลังงานเสียงกับรูพรุนของแผ่นที่เราติดตั้งไปนี่แหละครับทำให้ความดังของเสียงเนี่ยลดลงนะครับคราวนี้ความดังของเสียงจะลดลงมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความหนาของตัวผนังที่เราทำเพิ่มเข้ามา รวมถึงตัววัสดุที่ใช้ในการป้องกันเสียงหรือว่าทำกำแพงกันเสียงนั่นเอง สอง ผนังดูดซับเสียงเราใช้ผนังดูดซับเสียงนะครับในกรณีที่เราจะทำห้องที่เป็นห้องคาราโอเกะนะครับห้องโฮมเธียเตอร์สำหรับดูภาพยนตร์ดูซีรีส์ดีๆจาก Netflix ต่างๆนะครับรวมถึงในกรณีที่เราต้องการทำห้องซ้อมดนตรีทำห้องอัดเสียงหรือว่าถ่ายทอดวิดีโอนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยในการดูดซับเสียงนะครับรวมถึงเขาจะช่วยลดเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงก้องทำให้ไม่มีเสียงรบกวนนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆของเรานั่นเองโดยการติดตั้งในส่วนของตัวกำแพงดูดซับเสียงเนี่ยเราจะมีวิธีการในการติดตั้งแตกต่างจากกำแพงกันเสียงเนื่องจากว่าเราไม่ต้องทำในส่วนของผนังเบิ้ลขึ้นมาเป็นสองชั้นนะครับแต่เราจะใช้ในส่วนของวัสดุในการดูดซับเสียงเนี่ยแปะไปบนบริเวณพื้นผิวของตัวผนังหรือว่ากำแพงบ้านของเราได้เลยคราวนี้การติดตั้งนะครับจะติดตั้งกี่ด้านเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับชนิดหรือว่า ฟังก์ชันในการใช้งานห้องของเรานั่นเอง เช่นในกรณีที่เป็นห้องที่ต้องการร้องเพลง หรือว่าทำห้องคาราโอเกะหรือว่าห้องดูหนังเนี่ยก็จำเป็นนะครับที่จะต้องบุอย่างน้อยเนี่ยสี่ด้านนะครับ ส่วนถ้าในกรณีที่เราแค่อัดเสียง หรือว่าทำสปอตรายการวิทยุต่างๆนะครับอัดรายการทีวี เราอาจจะป้องกันเสียงสะท้อนนะครับโดยการติดตั้งตัวแผ่นดูดซับเสียงไปบริเวณผนังเนี่ยด้านใดด้านหนึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งวัสดุดูดซับเสียงนะครับเขาจะมีคุณสมบัติในการลดเสียงก้อง แล้วก็ลดเสียงสะท้อนนะครับภายในห้องเนี่ยทำให้เราพูดคุยหรือว่าดูหนังฟังเพลงเนี่ยได้รับอรรถรสที่ดีนะครับเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยตัวอย่างที่นำมาให้ชมวันนี้นะครับเป็นแผ่นดูดซับเสียงนะครับของ SCG Silent รุ่น Cendera นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นฉนวนใยแก้วในแบบแผ่นนะครับแล้วเขาก็จะห่อหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นผ้าด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งวัสดุนี้นะครับเขาก็จะมีสีสันที่มีความสวยงามแตกต่างกันไปอยู่ที่เราชอบนะครับซึ่งตัววัสดุนี้เขาจะควบคุมการสะท้อนลดเสียงก้องภายในห้อง แล้วก็ป้องกันเสียงที่เกิดจากภายในห้องของเรานะครับไม่ให้ออกไปนอกห้องได้อีกด้วย เพื่อเป็นการป้องกันนะครับเสียงไม่ให้ไปรบกวนเพื่อนบ้านของเราได้อีกด้วย สาม การเลือกใช้วัสดุให้เหมาะกับพื้นที่อยู่อาศัย แล้วก็พื้นที่การใช้งานของเรานะครับในกรณีที่เป็นทาวน์โฮมหรือว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยรวมถึงคอนโดมิเนียมที่มีพื้นที่ติดกันหรือมีกำแพงติดกับเพื่อนบ้านเนี่ยและเราต้องการลดเสียงรบกวนที่มาจากเพื่อนบ้าน อันนี้เราสามารถที่จะติดตั้งในส่วนของกำแพงป้องกันเสียงได้นะครับเพื่อเป็นการลดเสียงรบกวนนะครับที่เกิดจากข้างห้องหรือว่าเพื่อนบ้านของเราได้สำหรับบ้านเดี่ยวนะครับที่ต้องการที่จะได้ห้องทำงานหรือว่าห้องนอนที่มีลักษณะเงียบนะครับแล้วก็ป้องกันเสียงจากภายนอกได้ดีเนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำให้ทำการติดตั้งผนังกันเสียงเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นการป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก รวมถึงสร้างความสงบนะครับให้กับพื้นที่ต่างๆ ภายในบ้านของเราทำให้เราสามารถทำกิจกรรมได้อย่างสงบนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องอ่านหนังสือ หรือว่าห้องนอนก็จะพักผ่อนได้โดยไม่มีเสียงรบกวนนั่นเองและในกรณีที่เราต้องการสร้างห้องที่เป็นห้องเฉพาะกิจนะครับเป็นห้องพิเศษเช่นห้องร้องคาราโอเกะห้อง home theater หรือว่าห้องที่ใช้สำหรับอัดรายการหรืออัดเสียงเนี่ยแนะนำให้ทำการติดตั้งผนังแบบดูดซับเสียงนะครับเพื่อเป็นการป้องกันรวมถึงสามารถลดเสียงสะท้อนภายในห้องของเราได้อีกด้วย เพื่ออรรถรสในการรับชมภาพยนตร์หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ภายในบ้านของเรานั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับความแตกต่างระหว่างกำแพงกันเสียงแล้วก็กำแพงดูดเสียงนะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้นะครับในการแก้ปัญหาของเราว่าเราเจอปัญหาไหน ถ้าเราเจอปัญหาในเรื่องของเสียงดังจากเพื่อนบ้าน เราก็ใช้กำแพงกันเสียง แต่ในกรณีที่เราต้องการที่จะป้องกันไม่ให้เสียงจากภายในบ้านของเราไปรบกวนเพื่อนบ้าน เราก็ใช้ในส่วนของกำแพงดูดเสียงนั่นเอง ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับในการเลือกใช้วัสดุที่มีความแตกต่างกันในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวในครั้งหน้าผมจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ